12 ข้อห้ามทำในคนท้องนะคะ ในช่วงระหว่างตั้งครรภ์เป็นช่วงที่คุณแม่ต้องใช้ระยะเวลายาวนานเลยนะคะ ตั้ง 9 เดือนนะคะ ใน 9 เดือนนี้ท้องเราก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ร่างกายสรีระของเราก็เปลี่ยนไป จิตใจของเราก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ แล้วมีอะไรบ้างที่เราควรจะระวัง มีอะไรบ้างที่ห้ามทำสำหรับวันนี้ป้าปอจะมาบอก 12 ข้อห้ามทำในคนท้องนะคะ เพราะว่าจะมีผลต่อลูกในท้องของเราด้วยนะคะ สิ่งที่คนท้องห้ามทำนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการกินนะคะ จะห้ามกินปลาฉลาม ห้ามกินปลานาก ห้ามกินปลาทะเลบางชนิดนะคะ เพราะว่าปลาพวกนี้นะคะ จะมีสารปรอทเยอะ สารปรอทนะคะ จะมีผลต่อลูกในท้อง ปลาพวกนี้มีสารปรอทสูงก็จะมีผลต่อระบบประสาทของลูกนะคะ โดยเฉพาะเส้นประสาทสมองค่ะ ก็จะทำให้ลูกมีปัญหาเรื่องพัฒนาการทางสมองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่ากินโดยเฉพาะปลาดิบนะคะ อันที่สองเรื่องของการกินที่ห้ามอีกก็คือเนื้อดิบนะคะ เนื้อดิบปลาดิบไข่ดิบ ข้อเมื่อกี้นี่ทั้งสุกและดิบนะคะ ก็คือปลาพวกนั้นนะคะทั้งสุกและดิบห้ามกิน แล้วอันนี้ก็คือถ้าสุกกินได้แต่ดิบห้ามกินนะคะ ก็คือปลาดิบเนื้อดิบไข่ดิบพวกนี้นะคะจะมีเชื้อปรสิตหรือว่าเชื้อพยาธินะคะทำให้คุณแม่เกิดอาการท้องเสียอาหารเป็นพิษได้นะคะ มันจะมีปรสิตจำพวกซาโมเนลล่านะคะ ที่จะทำให้คุณแม่มีปัญหาเรื่องอาหารเป็นพิษท้องเสียอาเจียนมากได้ด้วยนะคะ อาหารอันต่อไปที่ห้ามก็คือเค้กนะคะ เค้กที่ยังไม่ได้อบค่ะ ก็แสดงว่าเป็นเค้กดิบๆอยู่นะคะ บางทีคุณแม่เป็นคนทำเค้กอาจจะชิมบ่อยๆ ทั้งตอนที่ยังไม่ได้อบแล้วก็ตอนที่อบเสร็จนะคะ แต่ว่าเค้กตอนที่ยังไม่ได้อบนะคะ มันจะมีไข่ดิบก็เลยห้ามนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้คุณแม่ติดเชื้อได้ อันต่อไปก็คือมายองเนสหรือน้ำสลัดที่ใช้ไข่ดิบเป็นส่วนประกอบค่ะ เพราะว่าไข่ดิบก็จะมีปัญหาเรื่องการติดเชื้ออีกแล้วนะคะ อาหารอันต่อไปที่ห้ามก็คือผลิตภัณฑ์นมที่ไม่ได้ผ่านการพาสเจอร์ไรส์นะคะ บางทีคุณแม่อาจจะเป็นคนที่เลี้ยงแพะนมแพะ คนเลี้ยงวัวนมก็นมวัวแบบนี้นะคะ ก็คือเคยดื่มกินได้ตอนที่ไม่ท้องแบบดิบๆสดๆหรือว่าต้มเองแบบนี้ แต่ตอนท้องนี่ขอห้ามก่อนนะคะ ห้ามทานนะคะ ห้ามดื่มนะคะ อันต่อไปที่เป็นอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ก็คือคาเฟอีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟ ชาเขียว ชานม ตระกูลที่มีคาเฟอีนเยอะๆนะคะ ก็จะห้ามเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ใจสั่น ความดันโลหิตสูงขึ้น แล้วก็คาเฟอีนนี่มันสามารถผ่านโรคเข้าไปสู่ลูกได้ด้วยนะคะ อันนั้นคือประเภทที่1ทั้งหมดที่กล่าวมาก็คืออาหารเป็นประเภทที่1ที่ห้ามคุณแม่ทำนะคะ และประเภทที่2ที่ห้ามคุณแม่ทำก็คือห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ว่าจะมาในรูปของเหล้าของเบียร์ของไวน์หรือว่าพันช์หรือว่าค็อกเทลต่างๆ ห้ามเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของลูก ลูกในท้องจะมีพัฒนาการช้า ลูกในท้องจะตัวเล็กตัวเล็กกว่าที่ควรจะเป็น อาจจะมีภาวะคลอดก่อนกำหนดนะคะ มีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดได้สูง บางคนก็แท้งเลยนะคะ มีโอกาสที่ลูกในท้องจะเกิดความผิดปกติ หรือว่าเกิดความพิการได้นะคะ โดยเฉพาะบุหรี่นะคะ เป็นอันตรายทั้งต่อแม่และเด็กค่ะ เพราะว่าจากการศึกษาบุหรี่นี่ค่ะ มันจะมีทั้งสารนิโคติน แล้วก็คาร์บอนมอนอกไซด์จากควันของบุหรี่ใช่ไหมคะ มีผลกระทบต่อการทำงานของระบบประสาทของเด็กในท้อง ระบบประสาทของแม่ด้วยนะคะ มันจะขัดขวางพัฒนาการของระบบประสาทของเด็กค่ะ โดยเฉพาะช่วง 3 เดือนแรกที่เป็นการฟอร์มเส้นประสาทฟอร์มระบบสมอง แล้วก็จำไว้เลยนะคะว่าบุหรี่มีสารอันตรายมากกว่า 4,000 ชนิดนะคะ แล้วก็มีสารที่ก่อมะเร็งมากกว่า 60 ชนิด เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้ดีที่สุดนะคะ แม้แต่ควันบุหรี่มือสอง ซึ่งเราไม่ได้สูบเอง ควันบุหรี่มือสองก็คือเราไปสูดดมจากคนอื่นที่เขาสูบอยู่นะคะ หลีกเลี่ยงให้ไกลเลยนะคะ คุณแม่ อันที่3ก็คือ ห้ามคุณแม่นั่งในท่าเดียวนานๆนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ไม่ควรจะอยู่ในท่าเดียวนานๆ อย่างเช่น นั่งเก้าอี้นานๆ ทั้งวันเลยไม่ขยับไม่ลุกไปไหนแบบนี้ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เส้นเลือดอุดตัน ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดี พอระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีเลือดก็ไปเลี้ยงลูกได้ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละวันคุณแม่ควรจะ เปลี่ยนท่าบ้างนะคะ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง เป็นอย่างช้าก็ควรจะเปลี่ยนท่า ลุกเดินบ้าง นั่งบ้าง เปลี่ยนท่านั่งบ้าง นั่งเก้าอี้ตัวนี้ก็ไปนั่งเก้าอี้ต่ำบ้าง นั่งเก้าอี้สูงบ้าง ทำอะไรก็ได้ให้คุณแม่รู้สึกสุขสบายขึ้น อย่าอยู่ในท่าเดียวนานๆนะคะ บางทีคุณแม่ก็จะนั่งจนเพลินเลยนะคะ พอเส้นเลือดอุดตันนี่ก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงลูกได้น้อยลง แล้วก็อาจจะเกิดปัญหาเส้นเลือดขอดตามมา เกิดปัญหาริดสีดวงทวารตามมานะคะ เพราะว่ามันมีการกดทับของลูกอยู่แล้ว แล้วไปเพิ่ม ด้วยการนั่งอยู่ท่าเดียวนานๆ ก็จะทำให้เกิดปัญหามากขึ้นนะคะ พอลูกได้รับเลือดน้อยลง การเจริญเติบโตก็ไม่ดี พัฒนาการของลูกในท้องก็ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรจะเปลี่ยนท่าลุกบ้าง เดินบ้าง นอนบ้างนะคะ อยู่ในท่าหลายๆท่าหลายๆอิริยาบถนะคะ ในแต่ละวัน ค่ะ สำหรับเรื่องที่4นะคะ ก็คือคุณแม่อย่ากินยาพร่ำเพรื่อนะคะ ยาพร่ำเพรื่อคืออะไรก็คือ กินยานี้นานมาแล้ว แล้วก็ยังกินต่อ หรือว่าเจ็บป่วยไม่ไปหาหมอซื้อยากินเองแบบนี้ไม่ดีนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ก็มียาอยู่ไม่กี่อย่างแล้วค่ะที่กินได้ อย่างเช่น ยาลดไข้ก็จะเป็นพาราเซตามอลนี่กินได้นะคะ ยาลดน้ำมูกยาแก้แพ้ที่เรากินได้เองเลยก็คือคลอเฟนิรามีนเท่านั้นนะคะ ที่เรากินได้จำพวกยารักษาสิวที่เคยกิน หรือว่าเคยรักษาอยู่ก็ต้องหยุดไปนะคะ เพราะว่ามีผลต่อลูก อาจจะทำให้เกิดความพิการได้ มีผลซึมผ่านรกไปหาลูกได้นะคะ เพราะว่ายาพวกกดสิวก็จะมีสารอันตรายอยู่สำหรับลูกในครรภ์นะคะ มันจะไปขัดขวางการพัฒนาระบบประสาทโดยเฉพาะในช่วง 3 เดือนแรกนะคะ อาจจะทำให้ลูก ตาบอด หรือว่าทำให้หูพิการ หรือว่าทำให้ระบบลิ้นหัวใจพิการ หรือว่ามีผลต่อปุ่มแขนปุ่มขาลูกที่กำลังเจริญแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจ็บป่วยระหว่างตั้งครรภ์ควรจะไปหาหมอนะคะ ปรึกษาหมอดีกว่านะคะ สำหรับเรื่องที่ 5 ที่ห้ามคุณแม่ทำก็คือห้ามคุณแม่ใส่รองเท้าส้นเข็ม หรือใส่รองเท้าส้นสูงนะคะ ในขณะตั้งครรภ์เพราะว่าจะทำให้คุณแม่เสียการทรงตัว แล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย รวมทั้งรองเท้าส้นเตารีดด้วยนะคะ รองเท้าส้นเตารีดคือแบบไหนก็คือส้นตันไปหมดแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นส้นสูง เวลาที่เราเดินมันจะพลิกง่ายนะคะ เหยียบก้อนหินนิดเดียวมันก็พลิกง่าย แต่ถ้าเป็นส้นเข็มก็คือพื้นที่ที่จะสัมผัส พื้นนะคะมันน้อยก็จะมีโอกาสที่ทำให้เราลื่นหรือว่าล้มได้ง่าย เพราะฉะนั้นคุณแม่ห้ามใส่รองเท้าส้นเข็มส้นเตารีดหรือว่าส้นสูงอื่นๆที่สูงๆนะคะ คุณแม่อาจจะบอกว่าฉันถนัดแบบนี้ค่ะ แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดการเสียการทรงตัวมันจะง่ายกว่ารองเท้าแบบอื่น แล้วการใส่รองเท้าส้นสูงๆนะคะ ยังจะทำให้ ระบบไหลเวียนไม่ดีค่ะ จะทำให้น้ำหรือว่าเลือดไปคั่งไปกองอยู่ที่เท้านะคะทำให้เท้าบวม แล้วก็คุณแม่ปวดเท้าปวดขาได้ง่ายนะคะ เกิดเส้นเลือดขอดได้ง่ายด้วยนะคะ เรื่องที่ 6 นะคะ ที่คุณแม่ห้ามทำก็คือ อย่าเครียดนะคะ ช่วงท้องพยายามทำจิตใจให้สบาย อะไรที่สดชื่น อะไรที่จรรโลงใจก็ให้ทำนะคะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะอารมณ์ไหนลูกในท้องของคุณก็จะอารมณ์แบบนั้นเลยนะคะ ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์ เครียดนะคะ ก็จะทำให้ลูกในท้องเครียดไปด้วย ก็จะมีผลต่อเวลาที่คลอดทารกออกมานะคะ ก็จะมีผลให้ทารกเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย ปรับตัวยาก หรือว่าบางคนก็ถึงกับเป็นออทิสติกเลยนะคะ เราก็คงจะทราบอยู่นะคะว่าเป็นออทิสติกก็คือ ไม่ใช่ปัญญาอ่อน แต่ว่าการรับรู้ของเขาจะได้บางเรื่องเท่านั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเด่นเรื่องเดียว อย่างเช่นเด่นเรื่องคณิตศาสตร์ หรือว่าเด่นเรื่องการคำนวณ เด่นเรื่องศิลปะอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติทั่วไปได้นะคะ มืดค่ำแล้วนะคะเอาให้เสร็จแล้วกันนะคะเรื่องที่7นะคะก็คืออย่าดื่มนมมากเกินไปนะคะไม่ว่าจะเป็นนมวัวนมถั่วก็ไม่ควรจะดื่มมากเกินไปนะคะเพราะว่าที่เราดื่มนมเพราะเราอยากได้แคลเซียมใช่ไหมคะถ้าแคลเซียมนี่มันไม่ได้มีอยู่ในนมอย่างเดียวนะคะแล้วที่มีอยู่ในนมก็ไม่เพียงพอนะคะบางคนดื่มนมเยอะๆอาจจะแพ้โปรตีนจากนมวัวก็ได้ถ้าคุณแม่มีผื่นแพ้ลูกในท้องก็มีผลด้วยนะคะเขาก็แนะนำว่าอย่าดื่มนมเกินวันละ1แก้ว ในขณะตั้งท้องนะคะถ้าเราอยากได้แคลเซียมอยากเสริมแคลเซียมก็ควรจะกินผักใบเขียวกินปลา ให้หลากหลายเลยนะคะหลายๆเมนูปลาเลยนะคะ กินงาดำกินอัลมอนด์นะคะหรือว่านมอัลมอนด์หรือว่าถั่วต่างๆก็ได้นะคะ เรื่องที่8นะคะ เราก็แนะนำว่าอย่าอาบน้ำร้อนเกินไปนะคะเพราะว่าการอาบน้ำร้อนจะทำให้หลอดเลือดของเราขยายค่ะพอหลอดเลือดของเราขยายความดันของเราก็ลดลงถ้าคุณแม่มีความดันลดลงมากๆคุณแม่ก็จะเหนื่อยนะคะทุกคนที่ความดันลดก็จะเหนื่อยค่ะแล้วถ้าเราเหนื่อยท้องเราก็จะบีบท้องเราก็จะปั้นได้นะคะก็จะทำให้คุณแม่มีโอกาสคลอดก่อนกำหนดได้แต่ถ้าคุณแม่อาบน้ำร้อนในช่วงที่ท้องเล็กๆอยู่คุณแม่ก็อาจจะเป็นลมได้นะคะเพราะว่าการที่หลอดเลือดขยายความดันลดลงก็จะทำให้คุณแม่รู้สึกวิงเวียนค่ะอ่อนเพลียค่ะอ่อนเพลียลงกว่าเดิมเลยนะคะแล้วบางทีการที่คุณแม่อาบน้ำร้อนนะคะร่างกายก็จะสะสมความร้อนพออาบเสร็จร้อนกว่าตอนที่อาบอีกนะคะแบบนั้นก็จะทำให้คุณแม่มีเลือดที่ไปเลี้ยงลูกได้น้อยลงเพราะความดันโลหิตต่ำ เลือดก็จะผ่านรกไปได้น้อยลูกก็ได้รับอาหารได้รับน้ำได้รับอากาศน้อยค่ะ เป็นปัญหากับการเจริญเติบโตเป็นปัญหาต่อการแท้งนะคะลูกอาจจะอยู่ในภาวะอึดอัด จนอยู่ไม่ได้เสียชีวิตในครรภ์แบบนี้ก็เป็นไปได้เลยนะคะ ถ้าท้องอ่อนๆคุณแม่ก็อาจจะเป็นลมได้เพราะหลอดเลือดมันขยายมากเกินไปนะคะอย่าอาบน้ำร้อนมากเกินไปนะคะอุ่นๆหรือน้ำธรรมดาผ่านไป9ข้อผ่านไป8ข้อแล้วใช่ไหมคะเหลืออีก3ข้อนะคะ ต่อไปข้อที่9นะคะ ห้ามคุณแม่ไปอบไอน้ำอบซาวน่าค่ะ จริงอยู่การอบไอน้ำอบซาวน่าจะทำให้รู้สึกสุขสบายขึ้นแต่ว่าการอบพวกนี้นะคะจะทำให้คุณแม่สูญเสียเหงื่อมาก คุณแม่จะเหนื่อยแล้วก็สูญเสียน้ำและอิเล็กโทรไลต์จากร่างกายไปกับเหงื่อ ไปกับความร้อน แล้วก็จะทำให้เลือดข้น ทำให้เส้นเลือดอุดตันเลือดไปเลี้ยงลูกไม่เพียงพอลูกได้รับเลือดน้อยลูกก็อยู่ในภาวะที่ขาดสารน้ำอาหาร ทำให้การเจริญเติบโตไม่ดีหรือว่าถ้าลูกอยู่ในภาวะคับขันมากลูกอาจจะเสียชีวิตหรืออาจจะแท้งก่อนกำหนดได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปอบซาวน่านะคะทนไว้ก่อนนะคะหลังคลอดค่อยทำนะคะ เรื่องที่10นะคะ เขาบอกว่าห้ามไปเก็บมูลแมวหรือว่าห้ามเก็บขี้แมวค่ะบางบ้านอาจจะเลี้ยงแมวแล้วก็มีกระบะทรายให้แมวไปขี้ให้แมวไปถ่ายอุจจาระตรงนั้นนะคะ เราก็จำเป็นต้องเอาไปทำความสะอาดถ้าคุณแม่เคยทำอยู่แล้วก็ห้ามทำในช่วงนี้นะคะเพราะว่าในขี้แมวนะคะ มันจะมีเชื้อที่เป็นเชื้อปรสิตอยู่นะคะเรียกว่าซาโมเนลล่านะคะจะทำให้ติดเชื้อแล้วก็ผ่านไปยังลูกได้เป็นอันตรายกับลูกด้วยนะคะเวลาที่ติดเชื้อพวกนี้ก็จะทำให้ลูกเกิดความผิดปกติเพราะว่าขี้แมวมันเป็นพาหะนำโรคปรสิตที่เป็นซาโมเนลล่าอยู่นะคะถ้าติดเชื้อพวกนี้ก็จะผ่านไปยังลูกได้โดยเฉพาะในช่วง3เดือนแรกลูกเรากำลังฟอร์มอวัยวะร่างกายอยู่กำลังฟอร์มระบบเส้นประสาทอยู่หัวก็โตที่สุดเพราะว่าสมองกำลังเจริญจากงานวิจัยเขาก็พบว่า 45% เลยนะคะที่คุณแม่ไปเก็บขี้แมวแล้วก็จะติดเชื้อซาโมเนลล่าจาก การทำความสะอาดกระบะทรายหรือว่าเก็บขี้แมวนี่นะคะแล้วก็ใน 45% นี้ก็จะพบว่า 60% ไม่แสดงอาการ 30% ก็มีความผิดปกติเกิดขึ้นกับเด็กในท้องแล้วก็อีก 10% ลูกเสียชีวิตในครรภ์นะคะ แล้วก็เรื่องที่ 11 นะคะห้ามคุณแม่ลงอาบน้ำในแม่น้ำลำคลองหรือว่าแช่น้ำในอ่างนะคะไม่ควรจะลงไปแช่น้ำนะคะโดยเฉพาะในไตรมาสสุดท้ายที่ใกล้คลอดนะคะเพราะอะไรก็เพราะว่าปากช่องคลอดของเราเริ่มจะเปิดช่องคลอดของเราจะนิ่มมีโอกาสที่จะติดเชื้อจากน้ำที่เราลงไปแช่หรือว่าสบู่หรือว่าสิ่งสกปรกที่อยู่ในน้ำนะคะเพราะฉะนั้นห้ามแช่น้ำห้ามลงอาบน้ำในแม่น้ำลำคลองนะคะห้ามแช่น้ำในอ่างด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องที่ 12นะคะเรื่องสุดท้ายก็คือห้ามคุณแม่ ทำอะไรที่เสี่ยงอันตรายโดนกระทบกระแทกมากๆอย่างเช่นคุณแม่ที่เป็นนักแข่งนักบิดแบบนี้ค่ะก็ให้งดเลยนะคะในช่วงที่ตั้งครรภ์เพราะว่าการกระทบกระเทือนมันก็เราเหมือนกับเราอุ้มลูกบอลบางทีมันก็ทะลักออกไปบางทีมันก็เหวี่ยงแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะห้ามขึ้นที่สูงห้ามขับรถแข่งห้ามไปเข้าสนามแข่งขันแล้วก็ห้ามขี่รถในที่วิบากวิบากยังไงก็คือถนนเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรแบบนี้นะคะห้ามยกของที่มันหนักมากที่ต้องใช้แรงเบ่งที่ต้องยกหนักๆนะคะก็ไม่ต้องไปช่วยเขานะคะห้ามปีนป่ายต้นไม้ห้ามขึ้นที่สูงนะคะเพราะว่าสภาพร่างกายของเราไม่อำนวยแล้วนะคะบางทีคุณแม่อาจจะเป็นนักเก็บรังนก นักปีนต้นไม้นักปีนต้นมะขามแบบนี้ก็ให้งดหมดเลยนะคะปีนป่ายที่สูงเพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะว่าท้องเราก็โตขึ้นด้วยสภาพร่างกายมันก็ไม่เหมาะจะก้มจะเงยมันก็ติดท้องนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองดีๆนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอา 12 เรื่องมาฝากนะคะที่คุณแม่ตั้งครรภ์ไม่ควรจะทำนะคะห้ามทำเลยนะคะ ก็อยากให้คุณแม่ท้องทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะขอให้ลูกในท้องแข็งแรงแล้วก็คุณแม่ปลอดภัยคลอดได้ปลอดภัยได้เลี้ยงลูกที่หน้าตาน่ารักนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอเจาะเรื่องคุณแม่ดูแลลูกในช่องเพจนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ป้าปอเจาะเรื่องแม่และเด็กค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ มีคลิปใหม่ๆดีๆจะได้มาแจ้งเตือนกันค่ะ ท้องอย่างปลอดภัยไปจนถึง 9 เดือนค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาแจ้งเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ